สวัสดีครับกลับเข้ามาสู่ Channel Turbo on Board กันอีกครั้งนะฮะ กลับมาพบกับการแข่งขัน One Piece Card Game กันนะครับผม วันนี้จะเป็น Leader Uta สีเขียวนะฮะ แล้วก็ Rosinante หรือโคลาซอนนั่นเองนะครับอ่าทางฝั่งขวาเป็นคุณ Turbo และทางฝั่งซ้ายเป็นคุณ HNK เริ่มที่ Turbo ก่อนบิดลงมาเป็น Baby Five ครับผมแล้วผ่าน turn เลย Rosinante ตัวนี้จะเป็น blocker ด้วยนะฮะ ถ้ามือมี หก ใบลงมาก็จะเมื่อประกาศจบ turn ก็จะกลับมา Active นะครับ เพื่อรอการบล็อก และไปครับเป็น New Genesis เลือกเป็นโซโลครับผม แล้วก็กลับมาตั้งนะฮะด้งแล้วผ่านเลยเปิดไว้สองด้ง กลับมาที่ turn Turbo ครับสามด้งแบบนี้ตีไปก่อนเลย ห้าพัน ฮะ และ take ขึ้นมือไปเหลือสี่ life สำหรับฝั่งของคุณ HNK นะครับ และลงเป็นไลโซผ่านครับผมนะบิดกลับมาพร้อมเป็น blocker นะฮะ แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มี character อะไรนอนอยู่นะครับผม เอาละฮะ เข้า turn ของคุณ HNK ตอนนี้สี่ life เท่ากันแล้วตีไปเลย ห้าพัน ครับ เพียวๆแบบนี้เจอแน่นอนสี่ด้ง อาจจะเป็นบลูคหรือเปล่า และทำไงดีครับ ไม่ปากาดนะครับ take ขึ้นมือไป และบิดสีมาเป็นบุ๊กจริงๆนะครับ ลากลงมาเป็นส่วนของ blocker Uta ครับผม เอาละฮะ ใครจะอยู่ใครจะไปก็ต้องมาดูกันนะครับผม เข้า turn ของ Turbo ฮะ มี blocker อยู่แบบนี้ และเติมด้งฮะ แหม เกือบจะลืมเติม ลายสวยจริงๆนะ ด้งลายยามาโตะใบนี้ แล้วก็บิดหนึ่งครับ ไปเลยครับ เบบี้ไฟครับ เปิด top ห้า หยิบกลุ่มดองกี้โฮเต้ได้หนึ่งใบนะครับ ขึ้นมือ และเอาเป็นโดฟาคอสเจ็ดนะครับ อันนี้จะจับยกคอสเจ็ดขึ้นมือหนึ่งใบ หยิบรอไว้เลย แล้วก็ตีออกไปครับไลโซ อย่างนี้ได้จั่วนะครับ ความสามารถเมื่อตีถ้าเห็นเพื่อนนอนอยู่ตัวหนึ่งจะได้จั่วนะฮะ ห้าพัน แล้วปาอากาศมา จากนั้นด้งที่เหลือยังไงครับ ตามไปอีกครับ take เหลือสาม life แล้วครับสำหรับคุณ HNK แล้วอีกสองด้ง อย่างนี้ blocker แน่นอนฮะ ลงเป็น blocker โคลาซอนครับผม แล้วผ่าน turn เอาละฮะ เหมือนมือจะไม่ได้จุอ่าไม่ได้กลับมา active นะครับ เพราะว่ามือเกินหกใบ เข้า turn ของคุณ HNK ครับ แบบนี้เป้าในการโดนโจมตีจะเป็นทั้งไลโซและเบบี้ไฟเลยนะฮะ อย่างนี้เบบี้ไฟน่าจะไปก่อนเพื่อนแน่นอน อยู่นานไม่ได้ครับเบบี้ไฟ หกพัน ไปที่ไลโซครับ แย่แล้วครับแบบนี้แล้วก็ความสามารถของ Uta นะครับ เมื่อตีนะครับผม จะสามารถเปิด top deck แล้วถ้าเป็นฟิล์มก็เอาขึ้นมือไป แล้วก็ปล่อยครับไลโซเรียบร้อยฮะ แล้วก็บุ๊กตีเข้าไปที่เบบี้ไฟครับ อย่างนี้โดนตัดบอร์ดเฮี้ยนเลยครับผม เหลือแค่ blocker เล็กๆตัวเดียว เอาละฮะ เข้า turn ของ HNK อยู่นะครับผม ยังไม่ได้ใช้ด้งไป ใช้ไปแค่หนึ่งจากการติดโจมตี สองครับ โอ้โห จับนอนครับผม แล้วก็เอา blocker Uta โจมตีฮะ แบ็คไลท์นะครับตะกี้ และนามิหรือเปล่าครับ สามด้ง ก็น่าจะใช่นะครับ หรือเปล่า เอ๊ะ หรือไม่ใช่สามด้ง เหมือนจะสี่นะครับ เอาละครับ มิฮอกลากเป็นโซโลนะครับผม แต่ตรงนี้ต้องขอเสริมนิดนึงนะครับ ว่าเล่นผิดนิดนึงคือมิฮอกเนี่ยจะลากเพื่อนได้อะคือบอร์ดต้องมี character แค่สองตัว แต่กรณีนี้คุณ HNK ลงมิฮอกมา จะเป็นตัวที่สามนะฮะ กรณีแบบนี้จะลากเพื่อนลงมาไม่ได้ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้บอร์ดของทางฝั่งเทอร์โบนี่เรียกได้ว่าตามสุดๆนะฮะ ต้องดูว่าจะแก้สถานการณ์ยังไงกันต่อ แบ่งด้งออกมาเป็นสี่กับสามนะฮะ จะช่วยอะไรได้ไหม ค่อนข้างคิดหนักนะครับแบบนี้ ต้องตีตัดอะไรสักตัวหนึ่งให้ได้นะฮะ ถ้าเกิดจะเอาชัวร์ก็ต้องตีเข้าไปที่ Uta แต่มันก็ไม่ชัวร์สักทีเดียว เจ็ดพัน ฮะ ตีออกไปที่บลูครับผม ถ้าโซโลเนี่ยไม่น่าตายนะ เพราะโซโล power เนี่ยสูงถึง หกพัน แล้วก็ยิงอ้อเป็น เอ็กเดรกครับผม เหยียบในส่วนของโซโลไปเลย เอาละฮะ ยังพอจะสวนบอร์ดคืนมาได้นะฮะ แบบนี้แต่ turn นี้ก็ไม่ได้ตี life ของทางฝั่งคุณ HNK เลยนะฮะ โอ้โห ได้ X Drake มาเรียกว่าพอดีคำนะครับ จังหวะนี้ คือต้องบอกว่าเป็น deck ค่อนข้างจับฉายเล็กน้อยนะครับสำหรับฝั่งของเทอร์โบ จะเห็นว่ามีทั้งไลโซ มีทั้ง X Drake อย่างนี้นะฮะ อ้าว มาดูกันนะครับว่าจะเล่นอย่างไร ตอนนี้ทางฝั่งของคุณ HNK ก็จะมี มีฮอกนะฮะ แต่พลังจะแค่ สี่พัน มาฮะ จะติดด้งโจมตีไปไหม แล้วก็ ห้าพัน ครับ ตีไปที่ leader ขอการ์ด หนึ่งพัน แล้วก็น่าจะให้นะ แล้วให้ไปครับผม ให้เป็นใบอะไรไม่แน่ใจนะ แต่เหมือนจะเป็น Baby Fight กับ สองพัน นะครับ อ่ะ อย่างไรต่อฮะ จะเคลียร์ในส่วนของ X Drake ได้ไหมนะ ถ้าเคลียร์ X Drake ไม่ได้ก็จะตีสวนกลับไปที่ทางฝั่งของมีฮอกแน่นอน เอาละครับ และ Uta ตี ห้าพัน ครับ แบบนี้นี่จะไม่ได้ใช้ความสามารถนะครับ เพราะว่าไม่ได้ติดหนึ่งดงตี แล้วปากาดไปครับ เป็น Baby Fight อีกหนึ่งครั้งฮะ แล้วบิดสุดนะฮะ โอ้โห ได้เป็นลูฟี่ ลูฟี่ลากคอสสี่ลงเป็น อูซบนะฮะ ดีไม่มาเป็นบลูไม่งั้น โอ้โห ฝันร้าย จะมาเกิดอีกหนึ่งครั้ง มาครับ อย่างนี้ได้ blocker พลัง เจ็ดพัน X Drake ตีไปจะติดบล็อกทันทีนะฮะ โอ้โห มี blocker ยืนสองตัวแบบนี้ น่ากลัว เอาละฮะ ทางฝั่งของ เทอร์โบตอนนี้บอร์ดก็ตามอยู่นะฮะ ต้องดูว่าจะจ่ายอะไรลงมาได้นะครับ มีเก้าด้งแบบนี้ ก็ยังเล่นโดฟาสิบไม่ได้นะครับ แต่เล่นโดฟาสิบตอนนี้ก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ เอาละฮะ จะได้อะไรมา เจ็ดกับสองครับ แล้ว หกพัน ตีไปที่มีฮอกครับ ปล่อยนะครับ ไม่บล็อกนะครับ ไม่เอาลูฟี่มาบล็อก เพราะถ้าบล็อกจะไปกลายเป็นบล็อกฟรี และ บิด ไหมครับอ้าวแยกดงออกมาล้อหลอกกันไปนะฮะหรือเพราะว่าตีเข้าเลยเปลี่ยนแผน คือไม่ต้องตีไปที่ลูฟี่ซ้ำแล้วนะฮะแต่จริงๆอ่ะตีลูฟี่ไปก็จะติดในส่วนของ blocker Uta บอร์ดของทางฝั่งคุณ HNK มี blocker สองตัวนะครับตอนนี้แล้ว เจ็ดพัน ครับตีเข้าไป ต้อง เจ็ดพัน นะครับโอ้แล้วไม่เอาลูฟี่บล็อกนะฮะ take ไปเลยและบิดครับ เป็นโอ้โหโดฟานะครับผมยกคอร์สเจ็ดขึ้นมือก็ยกในส่วนของอุซบ ไม่ยกลูฟี่นะครับเพราะว่ากลัวในฝั่งของลูฟี่จะลากเพื่อนลงมาอีกอ่ะแล้วผ่าน turn กลับมาตั้งนะครับ เป็น blocker เนื่องจากการ์ดบนมือมีแค่หกใบลงมา เข้า turn ของคุณ HNK ครับ มี blocker สองตัวนะฮะแต่จริงๆลูฟี่เนี่ยเอามาตีก็ได้นะครับเพราะว่า Uta เนี่ยเขามีความสามารถนะตัวที่เป็นตัว blocker ทิ้งการ์ดมือหนึ่งใบนะฮะจับ ฟิล์มตั้งแล้ว back line ครับโอ้โห ทำลายคอร์สห้าเลยนะเป็นอีเวนต์ยิงที่ค่อนข้าง รุนแรงนะครับผมโอ้โหไม่มี อย่างไรทีเงี้ยต้อง test life แต่อย่างเงี้ยจ่ายดงปุ๊บไปเลย และเจ็ดเนี่ยครับเอา blocker ตีแล้วนะฮะเสียไปสอง life เลยหนักๆทั้งนั้น และบิดครับ ได้มาเป็นในส่วนของลูฟี่อีกหนึ่งตัวฮะแล้วลากเป็นนามิแล้วนามิ tap ด้งอีกหนึ่งใบเปิด top สามหาฟิล์มนะฮะก็ได้เป็นกาสองพันชอปเปอร์นะครับ และทิ้งบนมือใบหนึ่งครับได้เป็นในส่วนของลูฟี่อีกหนึ่งตัวครับ โอ้โห หมายถึงว่าจับตั้งนะจับตั้งอ่ากลายเป็นสาม blocker แบบนี้ แน่นเลยนะฮะถือว่าเป็น deck ที่ค่อนข้างทรงพลังเลย tier A บวกๆนะฮะ ในฝั่งของ deck Uta ต้องดูว่า โอ พี ศูนย์หก เนี่ยจะได้เสริมอะไรอีกไหมนะฮะ และลงชูก้าจับนอนนามิฮะ แต่ว่าแบบนี้ตีไปก็คงโดนลูฟี่มาบล็อกให้นะฮะ เป็น blocker ที่ค่อนข้างทรงพลังมากเลยทีเดียวสำหรับลูฟี่เนี่ยถ้าเล่น deck ฟิล์มเนี่ยยังไงก็ต้องมาแน่นอน เจ็ดพัน ในส่วนของน่าจะเป็นนามินะฮะอ่าเป็นนามิ ตัด wave ไปก่อน ไม่งั้นนามิตีนะ search เรื่อยๆอ้าวแล้วแน่นอนครับบล็อกแล้วขอเพิ่มอีก หนึ่งพัน ถ้าจะรักษาลูฟี่ไว้ ก็คงให้นะครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่ให้เนี่ยเอา Uta มาบล็อกดีกว่าแล้วปาเป็น อุซบนะครับโอ้โหเรียกว่าสถานการณ์แบบนี้ย่ำแย่จริง คือต้องการโดฟาสิบมากเลยนะครับช็อตนี้แต่ว่าใช้ไปสองด้งแล้ว ยังไงก็ไม่ได้นะครับ อ่ะ มาครับ ห้าด้ง จะเป็น X Deck เพื่อเหยียบอีกไหม ถ้าเหยียบก็เหยียบได้แต่นามินะฮะ X Deck ก็คือไล่ห้าพอดี ยังไงครับเหมือนจะแบ่งด้งตีนะครับผม เอาเป็นเก้านะฮะเอาชัวร์ ก็คงได้แค่ Uta นะครับแบบนี้ ตีไปที่ ใครครับนามิครับ เอาละฮะ แบบนี้ ก็ให้ได้เป็น Uta นะฮะ ต้องบอกว่าคงไม่มีอะไรเล่นจริงๆนะถึงถึง play ออกมาแบบนี้และ ไปครับบิดลงเป็น ไลโซครับผม แล้วก็ผ่านครับกลับมาตั้งครับผม แต่แบบนี้หนักครับต้องบอกว่าหนักเพราะว่าบนมือเอ้ยบนบอร์ดของทางฝั่งขวาเนี่ยไม่มี blocker แล้ว ต้องดูกันนะฮะว่าทาง HNK จะตัดสินใจโจมตีปิดเกมไปเลยหรือเปล่าขอแค่สองฮิตเท่านั้น ซึ่ง blocker ช็อปอ่า blocker ลูฟี่เนี่ยพลังโจมตีสูงถึง เจ็ดพัน ไม่ต้องติดด้งอะไรนี่ก็ขอบนมือสองใบแล้วนะฮะ โอ้โห แน่นๆมาครับ HNK คิดแล้วนะครับจะตีปิดยังไง เอา นามิตีเพื่อเช็คอาการก่อนหรือเปล่านะครับว่าบนมือมีขอบ สองพัน ล้วนไหมนะฮะ แต่ว่าตีไปเลยครับ โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นโอ้ตีในตัดในส่วนของโดฟามิงโก้นะตะกี้ขออภัยนะครับกล้อง ใครเขย่านิดหน่อย ตะกี้ตีเข้าใส่โดฟามิงโก้นะฮะน็อกเอาท์ไปได้แล้วก็ ตีครับ เปิด top สามครับ แถบหนึ่งด้งเปิด top สามแล้วก็ เอ๊ะเจอไหมฮะเจอนะฮะ ตะกี้เช็คมือแป๊บหนึ่งเอาเป็นบลูครับผม ตีเข้าไปที่ leader ครับช็อตนี้ปากาดครับเป็นวิโอลา สองพัน ฮะ แล้วก็ อีกห้าด้งนะครับ จะทำอะไร ยังเหลือในส่วนของ Uta อยู่นะฮะ โจมตีเข้าไปได้ แต่เอาลูฟี่ตีไปก่อน โอ้โหและอย่างนี้น่าจะจบเลยไหมครับโถมด้งตีเข้ามาด้วย Uta ไหม เพราะว่าเหลือศูนย์ life แล้วนะครับ trigger อะไรไม่มีและตีเข้าไปครับ โอ้โหน่าจะจบเกมครับผมโอ้ยมือไร้ขอบเพียบเลยนะฮะบนมือนี่มีแค่พันเดียวนะครับยังไงขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ